คนมีกากบาทกลางฝ่ามือให้รีบทำสิ่งนี้ด่วน แล้วจะร่ำรวยชั่วข้ามคืน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้รีบทำสิ่งนี้ด่วน แล้วจะร่ำรวยชั่วข้ามคืน เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาขอแนะนำสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าตอนนี้ชีวิตของท่านกำลังตกต่ำย่ำแย่อยู่ ขอให้ท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบทำสิ่งต่อไปนี้ แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มีเงินมีทอง กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ในตำราอันศักดิ์สิทธิ์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้ทักท้วงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ให้ท่านรีบทำสิ่งเหล่านี้ บุญเก่าของท่านจะปรากฏผล บารมีจะปรากฏขึ้นในชีวิต ดวงร่ำรวย ดวงแห่งโภคทรัพย์ นั้นก็จะเกิด เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการ ซึ่งท่านทำสิ่งต่อไปนี้ ก็จะทำให้บุญบารมีที่ท่านเคยสร้างสะสมมา แต่อดีตชาติ ปรากฏผลให้ท่านมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบผลสำเร็จในชีวิต โดยพื้นฐานแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนมีดวงรวย เป็นคนมีวาสนา ชะตาดีมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อเป็นการเปิดดวง ร่ำรวยของท่านให้ปรากฏขึ้น ก็ขอให้ท่านปฏิบัติต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือ การปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสรภาพ เพราะการปล่อยปลานั้นจะช่วยเสริมดวงชะตาชีวิต ทางด้านการเงินของท่านให้ลื่นไหล ไม่ว่าท่านจะจับอะไรทำอะไร ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิต และไม่ทำให้การเงินของท่านนั้นติดติดขัดขัด ได้เงินเข้ามาในชีวิตของท่านอยู่ตลอด แม้ว่าท่านจะจับจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่ การเงินของท่านนั้นก็จะไม่เหือดแห้ง เพราะการปล่อยปลานั้นจะช่วยฟื้นฟู หรือเสริมดวงการเงินของท่านให้เจิดจ้าอยู่ตลอด การปล่อยปลานั้น ท่านควรที่จะปล่อยปลาที่อยู่ในตลาด หรือปลาที่เขากำลังจะนำไปเป็นอาหาร เพราะปลาเหล่านี้ชะตากำลังจะขาด การที่ท่านช่วยชุบชีวิต หรือช่วยต่อชะตาให้ปลาเหล่านั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อไป จะมีอานิสงส์มาก แล้วจะทำให้ท่านเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิต อยู่ตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะปล่อยปลาลงน้ำนั้น ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า วันนี้ข้าพเจ้าได้มีจิตใจใสศรัทธา ได้มาปล่อยปลา หรือต่อชะตาให้ปลาเหล่านี้ ขอให้ผลบุญเหล่านี้ ส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้า เจริญรุ่งเรือง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เงินไหลนอง ทองไหลมา ประดุจดั่งสายน้ำด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วก็ปล่อยปลาลงน้ำได้เลย และข้อที่สองนั่นก็คือ การทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะช่วยลดความอาฆาตพยาบาท หรือเจ้ากรรมนายเวรที่จองกรรมจองเวรต่อท่าน ถ้าท่านทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาเจ้ากรรมนายเวร เปรต อสุรกายทั้งหลาย ที่จะทำให้ความอาฆาตพยาบาททั้งหลายนั้น ลดละลง และเจ้ากรรมนายเวรที่ฉุดลั้งชีวิตของท่าน ที่ชีวิตของท่านตกต่ำ ไม่ว่าจะจับอะไร ทำอะไรก็มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค เคราะห์เข็นเข้ามาอยู่ตลอด ก็เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ที่คอยจองกรรม จองเวร และสาปแช่ง ไม่ให้ท่านก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านทำบุญ อุทิศส่วนกุศล หาเจ้ากรรมนายเวร ก็จะเปรียบเหมือนท่านได้ชำระล้างเคราะห์ เข็นที่อยู่ในใจ และอีกอย่างหนึ่ง อานิสงส์ในการทำบุญ หาเจ้ากรรมนายเวร เปรต หรืออสุรกายทั้งหลายนั้น จะทำให้ชีวิตของท่านมีความก้าวหน้า การเงินก็ราบรื่น ชีวิตไม่ตกต่ำ เพราะทุกครั้งที่ท่านอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น เจ้ากรรมนายเวร อสุรกายทั้งหลาย จะอนุโมทนาสาธุบุญ และคำอนุโมทนาสาธุบุญนั่นแหละ จะเปรียบเหมือนคำอวยพร ที่ทำให้ชีวิตของท่านก้าวหน้า เงินทอง โชคลาภ และสิ่งดีๆทั้งหลาย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต การเงินของท่านก็จะดีขึ้น การงานก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรค และด้านต่างๆของชีวิตนั้น แล้วก็ความสมบูรณ์แบบค่ะ บทสวดขอขมากรรม ขออโหสิกรรม คำอธิษฐาน อโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ตั้งนะโมสามจบ และต่อด้วยบทสวดขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง คะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้ เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป อานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัตตวันอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จเทอญ และ ข้อที่3นั่นก็คือ การขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ การขออโหสิกรรม หรือการขอขมาจากพ่อแม่นั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีต เพราะเรานั้นรู้ว่าเราเคยทำผิด หรือทำอะไรให้ท่านลำบากใจ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา และทางใจ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม เราก็ควรที่จะขออโหสิกรรม ขอขมาลาโทษจากท่าน เพราะพ่อแม่ของเรานั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรามากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ขอให้ท่านลดมานะ ละทิฐิ และขออโหสิกรรม ขอขมาลาโทษจากพ่อจากแม่ การขอขมาลาโทษจากพ่อจากแม่นั้น อย่างน้อยขอให้ทำปีละครั้ง หรือปีละ2 ครั้งก็ได้ ตามที่ท่านสะดวก เพราะการขอขมาลาโทษจากพ่อแม่นั้น จะทำให้ชีวิตของท่านก้าวหน้า ไม่มีปัญหา หรืออุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ไม่ว่าท่านจะทำอะไร จับอะไร ก็จะไม่มีปัญหา หรืออุปสรรคเข้ามาเบียดเบียน และอีกอย่างหนึ่ง ยังช่วยให้ชีวิตการเงินของท่าน ดี เงินทอง โชคลาภ จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต และนี่ก็คือวิธีเบิกบุญเก่าของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ชีวิตของท่านร่ำรวย มีเงินมีทอง กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ยังไงก็ตาม ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย ถ้าท่านปฏิบัติได้ ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น จะพุ่งแรง เงินทอง โชคลาภ และสิ่งดีๆ จะปรากฏขึ้นในชีวิต ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหา อุปสรรค ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย สาธุ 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 หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ